สวัสดีครับนักเรียนเดี๋ยววันนี้เรามาเรียน ศาสนาอีกศาสนาหนึ่งนะครับซึ่งเป็นศาสนาที่มีถิ่นกำเนิดบริเวณเดียวกันกับศาสนาพุทธนะครับและมีวิวัฒนาการนะครับอยู่ร่วมสมัยกับศาสนาพุทธนะครับนั่นก็คือศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับเป็นศาสนาเก่าแก่นะครับไม่ปรากฏศาสดาผู้ก่อตั้งนะครับเป็นศาสนาประเภทที่ว่าเรียกว่าเอกเทวนิยมนะครับนับถือเทพเจ้าองค์เดียวนะครับต่อมาก็ได้พัฒนาเป็นพหุเทวนิยมนับถือเทพเจ้าหลายองค์นะครับโอมนะครับโอมจะเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับอ่ะต่อมานะครับคัมภีร์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับคัมภีร์ในศาสนาพราหมณ์ฮินดูได้วิวัฒนาการนะครับมาตามลำดับพร้อมกับศาสนานะครับประกอบด้วยคัมภีร์สี่หมวดแต่คัมภีร์สี่หมวดเนี่ยถ้าเรียกรวมกันก็คือเราเรียกว่าคัมภีร์พระเวทนะครับทีนี้คัมภีร์สี่หมวดก็ประกอบไปด้วยนะครับคัมภีร์หมวดสัมหิตานะครับจะแบ่งออกเป็นสี่พระเวทนะก็คือก็คือเวทยชุรเวทสาวเวทอาถรรพเวทนะครับแล้วก็หมวดอารัญญกะเป็นบทร้อยแก้วที่ใช้ในการปฏิบัติของพราหมณ์นะครับแล้วก็ หมวดพราหมณะจะเป็นบทร้อยแก้วอธิบายการประกอบพิธีกรรมต่างๆแล้วก็สุดท้ายจะเรียกว่าหมวดอุปนิษัทนะครับจะเป็นหมวดแนวคิดปรัชญาอย่างลึกซึ้งนะครับในหมวดนี้นะครับจะเน้นเรื่องอาตมันเรื่องเน้นเรื่องเทพเจ้าแล้วก็มนุษย์นะครับอ่ะลำดับต่อไปนะครับศาสนาพราหมณ์ฮินดูจะมีการนับถือเทพเจ้าสามองค์เรียกว่าตรีมูรตินะครับตรีมูรติซึ่งแปลว่ารูปสามและหน้าที่ของเทพเจ้าทั้งสามก็แตกต่างกันออกไปนะครับโดยศาสนาพราหมณ์ฮินดูจะแบ่งออกเป็นนิกายได้ดังนี้นะครับนิกายแรกเรียกว่านิกายพรหมนะครับเคารพนับถือพระพรหมเป็นใหญ่นะครับถือว่าพระพรหมเป็นผู้สร้างโลกแล้วก็มีฉายาชื่อพระสุรัสวดีนะครับต่อมานิกายไวษณพนะครับนับถือพระวิษณุหรือพระนารายณ์เป็นเทพเจ้าสูงสุดพระนารายณ์ถือว่าเป็นเทพเจ้าผู้พิทักษ์คุ้มครองโลกมีพระลักษมีเป็นพระชายานะและนิกายสุดท้ายเรียกว่านิกายไสวะนิกายนี้นะครับจะเป็นนิกายที่นับถือพระศิวะหรือพระอิศวรเป็นเทพเจ้าสูงสุดพระศิวะเนี่ยศาสนาพราหมณ์ฮินดูชื่อว่าเป็นเทพผู้ทำลายโลกมีพระอุมาเทวีเป็นพระชายานะครับอ่ะคราวนี้มาดูในเรื่องของเทพเจ้าองค์สำคัญของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับก็คือพระพรหมนะพระพรหมเนี่ยถือว่าเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่องค์หนึ่งในตรีมูรตินะครับพระพรหมเป็นผู้สร้างโลกสร้างสรรค์สิ่งต่างๆแล้วก็วรรณะต่างๆเนี่ยของชาวอินเดียนะครับตั้งแต่กษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรเนี่ยเกิดจากอวัยวะแต่ละส่วนของพระพรหมนะครับอ่าต่อไปพระนารายณ์นะครับพระนารายณ์เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นผู้ดูแล รักษาทุกสรรพสิ่งพระนารายณ์จะพิทักษ์คุ้มครองโลกให้เกิดความสงบสุขนะครับมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพระวิษณุและมีพระลักษมีเป็นพระชายาพระนารายณ์เนี่ยเชื่อได้ชื่อว่าเป็นเทพผู้คุ้มครองนะครับมีความเชื่อว่าจะอวตารลงมาปราบยุคเข็ญทำให้เกิดความสงบสุขและสันติสุขแก่โลกนะครับสันติสุขแก่โลกนะครับสุดท้ายพระศิวะได้ชื่อว่าเป็นเทพผู้ทำลายล้างนะครับมีพระอุมาเทวีเป็นพระชายาพระโอรสก็คือพระพิฆเนศคอยประทานพรให้ผู้ทำความดีและขับไล่สิ่งชั่วร้ายนะถูกยกย่องให้เป็นผู้สร้างโดยลัทธิไสยวนิกายหรือลัทธิที่บูชาพระศิวะโดยตรงนะครับหน้าที่ของพระศิวะจะเป็นผู้คอยประทานพรนะครับหรืออำนวยอวยพรให้แก่ผู้ที่ทำความดีแล้วก็ขับไล่สิ่งชั่วร้ายทั้งปวงให้ห่างไกลนะครับอ่ะคราวนี้หลักคำสอนของศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่สำคัญนะครับศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยจะสอนการดำเนินชีวิตของชาวฮินดูตามคัมภีร์ที่เรียกว่ามนูศาสตร์นะครับเฉพาะชนชั้นวรรณกษัตริย์วรรณพราหมณ์และวรรณแพทย์เท่านั้นโดยแบ่งช่วงอายุของมนุษย์ออกไว้เรียกว่าอาสมสี่มีสี่ขั้นตามวัยของผู้ปฏิบัตินะครับเช่นในเรื่องของพรหมจรรยะคฤหัสถยะวรรณปรัตยะแล้วก็สุดท้ายก็คือสัญญาสะนะครับอ่ะต่อไปพรหมจรรยะอันนี้จะเริ่มนับตั้งแต่คนเนี่ยมีอายุตั้งแต่แปดถึงยี่สิบห้าปีนะครับผู้ที่อยู่ในวัยนี้มีหน้าที่ที่ต้องทำก็คือต้องตั้งใจเรียนต้องเชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งสอนของครูครูในภาษาอินเดียหมายถึงครูนะครับอ่ะต่อไปวัยที่สองเขาเรียกว่าวัยคฤหัสถยะวัยนี้จะเริ่มนับตั้งแต่อายุ ยี่สิบหกถึงห้าสิบ ปีผู้ที่เข้าสู่อาสมนี้จะเรียกว่าคฤหัสถ์มีหน้าที่ที่ต้องทำก็คือช่วยบิดามารดาทำงานครับแต่งงานมีบุตรชายสืบสกุลและการประกอบอาชีพอันนี้เป็นช่วงวัยที่สองส่วนช่วงวัยที่สามเขาเรียกว่าวานปรัตยะนะครับเริ่มตั้งแต่อายุ ห้าสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบห้า นะผู้ที่เข้าสู่อาสมนี้เรียกว่าวานปรัตหน้าที่ที่เขาต้องทำก็คือมอบสมบัติให้บุตรบำเพ็ญให้บุตรแล้วก็บำเพ็ญประโยชน์ให้กับส่วนรวมนะครับอันนี้คือช่วงวัยที่สามส่วนช่วงวัยสุดท้ายใกล้ตายละอันนี้เริ่มนับตั้งแต่อายุ เจ็ดสิบหก ขึ้นไปนะผู้ที่เข้าสู่วัยนี้จะเรียกว่าสัญญาสีนะครับจะเป็นผู้ที่เสียสละทุกอย่างนะปรารถนาอย่างเดียวคือโมกขศักดิ์ออกบวชแล้วก็ถือพรหมจรรย์ตลอดชีวิตนะครับอ่ะคราวนี้ หลักคำสอนที่สำคัญก็คือหลักปุรุสารถะนะจุดมุ่งหมายของที่สำคัญของมนุษย์มีอยู่สี่อย่างนะก็คืออัตถะสร้างฐานะกามะแสวงหาความสุขทางโลกนะครับธรรมะระเบียบความประพฤติของบุคคลในสังคมหลักศีลธรรมแล้วก็สุดท้ายโมกขสะก็คือความหลุดพ้นข้ามข้ามพ้นสังสารวัฏนะครับอันนี้เราต่อมาหลักธรรมของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับหลักธรรมเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของไม่ทำร้ายผู้อื่นทางทางกายทางวาจามีความเมตตากรุณาไม่ลักทรัพย์ต้อนรับผู้อื่นด้วยความเต็มเต็มใจโอบอ้อมอารีหรือการมีสัจจะการพูดความจริงแล้วก็สุดท้ายการทำตามหน้าที่นะครับโดยไม่คำนึงว่าคำนึงถึงตนเองหรือว่าเป็นการกระทำที่สูงส่งนะครับอันนี้เป็นหลักธรรมที่จะทำให้ ครอบครัวหรือสังคมอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะครับคราวนี้ในเรื่องของพิธีกรรมของศาสนาพราหมณ์ฮินดูพราหมณ์ฮินดูเนี่ยจะมีพิธีกรรมที่สำคัญแบ่งออกเป็นสี่หมวดแบ่งออกเป็นสี่หมวดนะครับหมวดแรกหมวดแรกจะเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับวรรณะนะครับเกี่ยวกับการกำหนดอาชีพการกินที่อยู่อาศัยการแต่งงานสำหรับคนวรรณะต่างๆห้ามปะปนกันอินเดียยังมีการนับถือชนชั้นวรรณะอยู่แม้กระทั่งปัจจุบันนี้นะครับสองพิธีสัมสการเป็นพิธีกรรมประจำบ้านทำไม่ได้เช่นพิธีชาตกรรมการเกิดสมาวัตนะนามกรณะวิวาหะอันนะปราสนะเปตกรรมอุปนยะอุปนยนะอุปอุปอุปนยนะนะครับแล้วก็ที่สามเรียกว่าพิธีศาสตร์พิธีศาสตร์เนี่ยก็คือจะเป็นพิธีการทำบุญอุทิศให้แก่มารดาหรือบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วสุดท้ายจะเป็นพิธีที่เรียกว่าพิธีบูชาเทพเจ้าจะมีการสวดมนต์ภาวนาเป็นประจำทุกเช้ามีการถือศีลและไปนมัสการบำเพ็ญกุศลณเทวสถานนะครับต่อไปคราวนี้ย้อนกลับมานิดนึงพิธีเมื่อกี้ก็คือพิธีสัมสการสัมสการนี่ก็คือชาตกรรมเป็นพิธีการเกิดนะครับนามกรณะจะตั้งชื่อหรือพิธีอันนะปราสนะเป็นพิธีเสนอเครื่องสังเวยแก่เทพเจ้านะครับให้จัดทำในวันที่ให้อาหารเด็กเป็นครั้งแรกนะครับอุปนยะอุปนยนะก็คือพิธีสวมได้ศักดิ์สิทธิ์ให้แก่เด็กสอนให้เด็กเรียนมนต์นะครับสมาวัตนะทำให้เมื่อเด็กหนุ่มสำเร็จการศึกษาและเตรียมตัวกลับบ้านวิวาหะการแต่งงานและสุดท้ายก็คือเปตกรรมก็คือการทำพิธีศพจัดในวันเผาศพแล้วก็เป็นวันสุดท้ายในชีวิตของบุคคลนะครับนี่เรียกว่าพิธีสัมสการนะครับไม่ทำไม่ได้นะครับต้องต้องทำสรุปศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับจะยึดถือหลักธรรมศาสตร์สิบประการนะครับเริ่มตั้งแต่ทัตติกัสมาธรรมะข่มใจมีสติอติยะไม่ลักขโมยเสาจะบริสุทธิ์ทั้งกายใจอินทรีย์นิอินทรีย์อินทรียะนิครหะระงับอินทรีย์ทั้งสิบทีมีสติมีปัญญานะครับวิทยามีความรู้ในเรื่องของปรัชญาสัตยะความซื่อสัตย์สุจริตและสุดท้ายอโคทะคือความไม่โกรธนะครับอันนี้ก็คือหลักธรรมศาสตร์